สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะเพื่อนๆนะคะ เอ่อก่อนอื่นเฮาก็มาสรุปเลขกันเนาะเพื่อนๆเนาะเลขที่ออกงวดที่แล้วก็คือ สอง สาม สาม สอง สาม เจ็ด สอง สาม สาม สอง สาม เจ็ด พี่น้องจ้านะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดของวันที่สองกรกฎาคมพี่น้องเนาะงวดนี้ของวันที่สองกรกฎาคมสำหรับตัวสำหรับตัววิ่งลูดของแอดฝนนะคะ ตัวเด่นตัววิ่งลูดแอดฝนนะคะหลุดเบิดเลยพี่น้องจ้าก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะคะก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านจริงๆนะคะหลุดหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะจากสิเฮ็ดจังใดเนาะเฮ็ดเต็มทีแล้ว แต่สำหรับเลขตารางพี่น้องจ้าสำหรับเลขตาราง เลขตารางเนี่ยเข่าบนเข่าล่างเข่าสามตัวเลยพี่น้องจ๋านะคะ เข้าบนเข้าล่างเข้าสามตัวคันจะว่าเข้าหกตัวก็ได้พี่น้องนะคะ แตกหกตัวก็ได้นะคะ จะว่าแตก หกตัว นะคะ แตก หกตัวก็ได้ นะคะ แต่กะแต่กะยากเนาะเพราะว่าเลขมันมีแค่สามตัวพี่น้องนะคะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วมีเลขมีเลขแค่สามตัวเองมีสอง สาม เจ็ดอ่ะพี่น้องจ๋านะคะมีสองมีสามมีเจ็ดนะคะส่วนมากก็จะได้แค่สามตัวนะคะถ้าพี่น้องท่านใดนะคะที่เอาเอาหยิบ เอาตารางของแอดฝนไปเป็นแนวทางเนาะก็คิดว่าน่าจะได้แน่นอนเลยเลขสามตัวนะคะแต่หกตัวนี่แอดก็บ่มั่นใจนะคะว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่า มันมีแค่สามตัวเนาะค่ะหวยนะหวยออกแค่สามตัวนะคะ นะคะ ถ้าไม่ได้สามตัวก็ต้องได้สองตัวบนล่างแหละนะคะงวดที่แล้วถ้ามีท่านไหนหยิบยกเอาไปเป็นแนวทางเนาะยังไงต้องได้แน่นอนได้บนได้ล่างหรือไม่ก็แตกสามตัวไปเลยนะคะสำหรับเลขตารางนะคะสำหรับแนวทางเลขตารางนะคะพี่น้องจ๋านะคะ มาต่อกันงวดนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะมาต่อกันงวดนี้เนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนา งวดวันที่สี่พี่น้องนะคะวันที่สี่สิบ หนึ่งหกห้านะคะงวดวันที่สี่เดือนสิบเอ็ด หกห้านะคะเด่นสำหรับเด่นนะคะพี่น้อง สำหรับเด่นแอดได้เด่นสามเด่นห้าและก็เด่นหก นะคะเลขเด่นนะคะพี่น้องแอดได้เด่นสามเด่นห้าเด่นหก นะคะ กล้องมันก็จะเบลอๆหน่อยพี่น้องจ๋านะคะ จะเห็นชัดไหม เดี๋ยวขยับกล้องอีกนิดนึง เหมือนกล้องมันเบลอๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนวิ่งรูด วิ่งรูดตัวเดียวแอดให้ไปที่ห้าเด้อพี่น้องนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวแอดให้ไปที่ห้านะคะงวดนี้เด่นห้ามากนะคะพี่น้องชนหลายสูตรเลยเด่นห้ามากนะคะ ก็เอาไปห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด เขียนตัวใหญ่ๆให้ไปเลยพี่น้องเขียนตัวใหญ่ๆให้ไปเลย นะคะวิ่งรูดตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวแอดฝนให้ ให้หาเด้อพี่น้องเด้อให้วิ่งรูดตัวเดียวที่ห้าเนาะพี่น้องนะคะส่วนตัวเจาะนะคะส่วนตัวเจาะงวดนี้ก็จะเจาะเยอะหน่อยพี่น้องจ๋านะคะงวดนี้เจาะเยอะแน่พี่น้องนะคะเยอะก็ขอให้มาเนาะ ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าหก ตัวเจาะนะพี่น้อง ตัวเจาะงวดนี้แอดให้ไปทั้งหมดหกตัวเด้อนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็วิ่งรูดที่ห้าพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่ห้านะคะ ถ้าบ่มักหากะเอาสามหรือเอาหกไปวิ่งก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะถ้าจะวิ่งรูดตามตัวที่แอดจับให้ก็ได้นะคะสำหรับตัวเจาะแอดก็เจาะให้ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะคะ เลขพี่น้องถ้าเลขพี่น้องก็จะเป็นอ่าหาสี่หาหกประมาณนี้นะพี่น้องถ้าถ้าเลขพี่น้องมาเด้อนะคะถ้าเลขพี่น้องมาบ่แน่อ่าบ่บ่แน่ใจว่าพี่น้องสิมาหรือว่าเบิ่นมานะคะงวดนี้นะคะสำหรับตัวกัน สำหรับตัวกันเด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวกันให้ไปที่ สาม นะคะ สามศูนย์เนาะ ศูนย์สอง ศูนย์หก เนาะพี่น้องเนาะในหลักศูนย์นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ทุนหนาแน่เนาะพี่น้องเนาะทุนหนาทุนเยอะหน่อยก็ อ่ะ หยิบเอาไปเป็นแนวทางนะคะเอาตัวกันไปด้วยนะคะเอาตัวกันของเราไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเลขตารางเด้อสำหรับเลขตาราง ขยับกล้องให้พี่น้อง สำหรับเลขตารางเด้อพี่น้องจ๋า ให้ที่ สอง ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเลขตาราง ก็จะประมาณนี้นะคะ ขยับออกมาจะได้เห็นชัดๆ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเลขแอดผลในงวดของวันที่สี่เด้อพี่น้องในงวดของวันที่สี่พฤศจิกาหกห้านะคะก็ขอให้ ปังปังมันมันกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องจ๋านะคะตัวเด่นแอดก็จะได้ที่สาม ห้าและก็หกนะคะวิ่งลูดตัวเดียวก็คือห้าเด้อพี่น้องจ๋านะคะสำหรับตัวเจาะนะคะสำหรับตัวเจาะก็คือห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หกแล้วก็ห้า เจ็ดนะคะให้หก ให้หกคู่เด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเจาะให้หกคู่สำหรับตัวกันก็ สามศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หกนะคะให้ที่หลักศูนย์นะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเลขตารางเราก็ให้ทั้งหมดหกตัวเช่นเดิมนะคะพี่น้องนะคะแล้วแต่สอบนะคะมักเลขตารางก็เอาไปนะคะเลขตารางของเราก็เข้าบ่อยแตกบ่อยนะคะสำหรับเลขตารางนะคะแต่ถ้า ออก จามโตนะคะออกเบิ่นๆตรงๆแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋านะคะก็ ก็ยากนะคะที่จะแตกหกตัวนะคะอันนี้แตกหกตัวด้วยพี่น้องเนอะนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เอาเลขตารางไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็งวดที่แล้วก็ต้องขออภัยนะคะที่หลุดไปมาลุ้นกันต่องวดนี้เนาะพี่น้องจ๋างวดนี้ก็ขอให้ปังๆมั่นๆกันทุกผู้ทุกท่านนะคะ ขอให้ปังๆมั่นๆกันทุกท่านนะคะขอให้หมดหนี้หมดสินร่ำรวยร่ำรวยทุกผิวทุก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 ท่านนะคะว่าผิดว่าถูกนะพี่น้องขออภัยหลายๆนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดฝนนี้เด้อจะให้แอดฝนได้มีกำลังใจนำคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมอีกเนาะคลิปนี้กะขอให้มันๆปังๆกันทุกผู้ทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า